ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับก็ลุงน้อยก็ดึงน้ำเต็มไปนะวันนี้อยู่บ้านดึงน้ำใส่ขาเนาะ กี้ก็ลองเอาที่ดึงก็ใช้แมกนัมนะ สบายสบายนะทุกคนนะใช้วินใหญ่ วินใหญ่ดึงอะ สุดยอดเลยกำลังเขาใช้ได้นะ ร้อยห้าห้ากำลังเขาก็ดูแล้วกำลังเขาก็เต็มร้อย สิบห้าแรงเนี่ย รุ่นก่อนใช้ ร้อยสิบดึงนะ แต่ร้อยสิบดึงแต่ใช้มะเล่แค่เป็นมะเล่หน้าห้า เดี๋ยวเที่ยวหลังจะลองใช้หน้าห้าครึ่งแต่ไม่รู้เขาจะไหวหรือเปล่านะ ยังหอบเหมือนเดิมนะ ลุงน้อยลองติดขยับดูยังหอบเหมือนเดิม ครับก็ดึงน้ำเต็มช่วงบ่ายลุงน้อยก็ว่าจะทำนี่นะเรียกบันไดหรือที่เหยียบนะเนี่ย ที่เหยียบขึ้นสาลี่เราไม่ต้อง ก้าวขาสูงนะทุกคนนะสาลี่ลุงน้อยก็สูง ไม่รู้กี่เซนนะแต่สูงกว่าหัวเข่าลุงน้อยมาเยอะเลยเวลาก้าวขาก็ ยกขาเวลาเราถือแรงหนักยกแรงหนักนะมันก็โอ้ จะก้าวแทบไม่ขึ้นเนี่ย เดี๋ยวลุงน้อยทำบันได อันนี้ก็ลุงน้อยก็ซื้อจากช่างเสือนะ ช่างเสือพอทำ อันนี้ลุงน้อยก็จะทำเองนะนี่นะเหล็กเหล็กที่ลุงน้อยจะทำ เนี่ยทุกคนลูกเตะใครอยากได้ แท่งสแตนเลสคันยกลูกเตะนะก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อยสั่งที่ลุงน้อยได้นะแต่ลุงน้อยมี เฉพาะแท่งอย่างเดียวนะแท่งอย่างเดียวหัวจุกนี่ต้องลุงน้อยถ้าเข้าตลาดเดี๋ยวจะลองถาม ว่าเท่าไหร่นะแต่เขามีขายนะ หนูมีขายทีก็สลกบาทร้านใต้ฟ้านูก็น่าจะมีนะ ครับเดี๋ยวลุงน้อย ไปทำนี่ก่อนนะ แต่จะสวยเหมือนเขาก็ไม่รู้นะเพราะอันนี้เขาใช้แก๊สเป่าให้ร้อนแล้วเขาก็ดัดมานะ แต่ของลุงน้อยนี่ใช้ตัดตัดแล้วก็เชื่อมเอา ครับเดี๋ยวไปดูการทำ เดี๋ยวลุงน้อยจะทำ ก็ เป็นรูปเป็นร่างนะทุกคนนะเนี่ย แต่อย่างนี้นะลุงน้อยก็เอาตัวอย่างตัวอย่างอนุนะมาวัด มาวัดเนี่ยนะวัดแล้วกะประมาณเอา เดี๋ยวก็ช่วงนี้ออกช่วงนี้เสร็จลุงน้อยแต้มแต้มไม่เฉยก่อนนะ ก็มีช่วงนี้เดินเดินดีหน่อยแล้วช่วงนี้แต้มแต้มมาก่อนแล้วก็จะตัดเหล็กใส่ ตัวท้ายแล้วทีนี้ก็จะเดินให้ แต้มแต้มไว้แล้วก็จะเดินเต็มนะช่วงบนนี่ลุงน้อยก็ตัดเหล็กนี่นะทุกคนนะนี่ นี่นะช่วงเนี้ยลุงน้อยไม่งอไม่ได้ลุงน้อยก็จะตัดอย่างนี้นะตัดเป็นท่อนแล้วก็จะแต้มเอาอย่างนี้ ถ้าแบบเอาง่ายๆนะเรามีเครื่องมือยังไงเราก็ทำอย่างนั้นไปเนาะ เอาแค่เอาแน่นอะ เอาแน่นใช้ได้อะ ครับก็จะทำไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีช่วงท้ายอย่างเขาอีกก็อย่างนี้ก็จะ ออกเหมือนเดิมอีกเพราะไม่มีอะไรดัดอย่างนี้นะ ครับเดี๋ยว ลุงน้อยแต้มแต้มเสร็จ เดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีนะแล้วก็ค่อยเดินออกยาวทีหลังเลย ก็ประมาณนี้นะ ก็เสร็จแล้วนะโหร้อนทุกคนนะ เดี๋ยว จับจับแทบไม่ได้นะทุกคนนะร้อนนะนี่นะเสร็จกับเป็นรูปร่างนี้เดี๋ยวลุงน้อยจะ เอานี่นะเอาหินเจียเนี่ยนะ เอาเก็บเก็บเขาสักหน่อยเนี่ยเก็บ ตามที่ลุงน้อย จี้จี้ออกกันนะเก็บเก็บแล้วก็เก็บตามขอบขอบนะให้เขามนมนซะหน่อย เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวดูก่อนนะเนี่ยว่าลุงน้อยต้องดามเปล่าใช้เหล็กดามไหมนะช่วงเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวดามช่วงนี้ถ้าเขาแข็งไม่พอนะดามสักหน่อย เดี๋ยวเอาไปลอง นะลุงน้อยก็ หัดเชื่อมเนาะก็ได้ประมาณอย่างนี้นะ อันนี้เขาก็จะหนักหน่อยนะอันนี้พอเขาเหล็กเยอะกว่าทุกคนนะนี่เดี๋ยวลุงน้อยจะมาตั้งเทียบไปดูนะ อันนี้ก็ร้อนนะ นี่ร้อน นี่นะก็ประมาณนี้ของลุงน้อยก็จะเอาเหล็กน้อยกว่านะเพราะช่วงนี้เราเรา เราปล่อยโบได้นะนะช่วงกลางเนี่ย ช่วงนี้ไม่ต้องมีได้ เดี๋ยวลองดูเหล็กลุงน้อยก็ยังเหลืออยู่ถ้าเกิดยังไงก็จะใส่นี่เพิ่ม ครับเดี๋ยวลุงน้อยเอาลูกหมูเก็บสักแป๊บเดี๋ยวไปลองกันไปลอง เกาะว่าจะได้ไหมนะ เบี้ยวนะทุกคน พอแต้มเสร็จออกเสร็จมองสีเบี้ยวไม่เป็นไรเนาะอยู่ข้างใน ครับก็ ลุงน้อยมาลองนะใช้ได้นะ พอดีเป๊ะเลย อันนี้เขาก็จะดูแข็งแรงกว่าอันนี้เหล็กเป็นเหล็กปองอ้อยนะเหล็กปองอ้อยเขาจะใหญ่กว่า เหล็กก็จะใหญ่กว่า ของลุงนี่อันน้อยก็เหล็กก็จะน้อยกว่าลงมาแต่ก็ เบานะ เบากระทัดรัด ช่วงนี้ ไม่ต้องมีเขาก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวถ้าอ่อนถ้ายังไงเดี๋ยวลุงน้อยจะใช้เหล็กดามช่วงนี้อีกทีนะเดี๋ยวลองก่อน นี่เพิ่งเอามาเกาะนี่นะ ช่วงเกาะก็พอดีเลยนะ ลุงน้อยก็ลองเหยียบเลยนะเมื่อกี้ จะได้นะทุกคนนะ พอน้ำหนักคนก็ยังไงขึ้นอันนี้ก็ ถ้าแบกเข่งมันด้วยก็ประมาณร้อยกิโลถ้าร้อยกิโลนี่ มีสิทธิ์จะต้องดามงี้สักหน่อยนะ ครับก็ประมาณนี้นะถามเองนะถามเองกับมือ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ